สวัสดีครับ FC วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาขอโชคขอลาภนะครับ จากพญาบึ้งใหญ่ครับ พญาบึ้งยักษ์ครับพี่น้องครับ ซึ่งเพิ่นเอาขึ้นมาเพื่อให้โชคให้ลาภนะครับพี่น้องครับ ตามมาครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถามคุณพ่อก่อน
ขึ้นมาหกโต
ไผฮู้มัน
หกหรือเจ็ดวะ
สวัสดีครับพ่ออินครับ สวัสดีครับพ่ออินครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
เว้าเนี่ยมันเป็นไปมาจากไหนเนี่ย
เออ เลขบึ้งครับนี่มัน
หกโตเลยรางวัลที่หนึ่งเลยพ่อ
เลขรางวัลที่หนึ่งหกโตเลยครับ
เออ มันเป็นจังได เว้าเรื่องราวมาเนี่ย ฟังเนี่ย
เก่ามาตั้งแต่ก่อนก็มันก็ออกถืกแล้วก็เลยมาเฮ็ดแต่งใหม่ เออ แล้วมันมาข่าวขึ้นมาตั้งหกเลขเลยครับ แต่ว่ายังบ่ทันฮู้ตัวเลข ก็ยังบ่ทันได้เอาออกเบิ่งนี่ ที่ตีเป็นเลขล่างนั่นสองโต
ครับ
ที่เลขบนนั่น
สาม
ครับ
สาม
พี่น้องครับ
หกโตกับรางวัลที่หนึ่งเลยแหละ
เออ
เอาขึ้นมาหกโตไว้เนาะ
เออ
มันเบิ่งไปด้วยกันครับพี่น้องครับ แล้วเอาขึ้นมาใส่ตัวละ
ฮะ
สิไล่ไปจังไดนี่
เอาตัวนี้สอง
เป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่างตัวนี้ เอาอันนี้ เป็นเลขบนนี่
บ่ห่างไว้บ่พ่อนี่
สอง สี่ หก
เอาได้บ่นี่
เออ
หกเว้นหกเจ็ดอันนู้นบ่นี่
ฮะ
หก ทางนี้สี่ ทางนั้นสอง ก็หกพอดีตัว
หกหรือเจ็ด
อู้ เจ็ดพุ้น
เจ็ด เจ็ด เจ็ดโตพุ้น
นี่มันสิหลายจังเว้ย
มันข่าวขึ้นมา เออ นั่นละ เฮาก็ตีเลขตัวนี้นี่ เป็นเลขบนตัวนี้ ตีเป็นเลขล่างนี่
เอาล่างมาเบิ่งก่อนเด้อ
จะจับล่างก่อนเนาะ
ตัวมันทางพี่ พี่ฮู้มันเป็นไงนี่
เอาล่างนี่
หันมาพี่ หันมาพี่
เอาเบิ่ง
มันต้อง
หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เออ
เอาพี่นั่งมาพี่
จับเป็นเลขล่างก่อนตัวนี้ เลขสาม เออ 31 นี่
ตัวนี้ 31
เออ จับจังซี่นี่
เออ นั่น
จับจังได๋ เลขสามมันเป็นจังซี่
เออ ก็เลขสามนั่นน่ะ เฮาเขียนเลขสาม
เออ
ตัวนี้ 13 31
เออ 13 เลขล่างเป็น 31
เอา โอเคครับพี่น้องครับ
หนึ่ง สอง สามนี่
เอามา
เออ จับตัวไหนก่อน
สามตัว
หก
สอง
หรือสอง
สองอ่ะ
แล้วจะเอาตัวไหนกูตัวนี้บอกหรือจะเอา
ตัวใดก็ได้ละ ตัวนี้ก็ได้
เออ เออ เอาตัวนั้นก่อน
20
20
เออ
ศูนย์
เห็นบ่
เห็นอยู่ ค่อยเรียงใหม่
มันนี่
แล้วก็ตัวที่สาม
เอา
เลขแปด
แปด
โอ้
บัดนี้
208
208
เอาตัวนี้มาอีกก่อนนี่
ตัวนั้นมากองหนึ่ง
เป็นเลขหกโต จะเอาตัว
หก
เออ
หก
ตัวนี้เก้า
อ๋อ
69
เอา
เขียนไว้มันจะได้ตัวไหน โอเคครับพี่น้องครับ เลขพญาบึ้งยักษ์ครับพี่น้อง
มาเรียงทางนี้เบิ่งไว้ เออ
เอาเขียน เอาเขียน
เขียนเบิ่ง
สรุปเนาะ สรุปเอาอย่างนี้
สรุปเลขบึ้งครับพี่น้องครับ
สรุปเลขบึ้งโน่นนี่หมื่นของคุณพ่ออินเนาะค่ะเนาะ สามโต้ก็ได้ 208 จ้ะพี่น้องคะ แล้วก็สองโต้ก็ 69 13 แล้วแต่พี่น้องมักเนาะ
ครับ
พี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็จับใส่เอาเลยค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
เพื่อเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกา 2566 นะคะเนาะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาญาณในการรับชมนะคะ ขอให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ นะคะเด้องวดนี้
มักก็ตามเนาะ
แม่น มักก็ตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องวิถีชาวบ้าน channel ด้วยนะคะ
อ๋อ จะถามคุณพ่อ คุณพ่อเป็นยังไง ฝันดีแน่บ่
โอ้ ฝันดีครับ
ฝันดี ฝันยังไงเนี่ย
โอ้ย ฝันว่ามันได้จับปูจับปลาเลยครับ
ถ้าฝันจังซี่มันสิเป็นมีแนวทางที่ดีบ่ จังได
คันฝันจังซี่มันก็ยังสิได้เงินเลขแล้ว
บ่
เออ
ครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ
ก็ซื้ออันนั้น มันนี่มัน คันมันซื้อ มันก็สิกินกันเลย 0 กับ 1 ตัวนั้นมันอันนั้น
815
15 มันว่านะ เออ ตัวนี้ก็ 0 อันนั้น 2
208
208 เออ มันก็กินกันอยู่เลย
ครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องไว้กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะให้กับช่องเฮา
แล้วก็เป็น
จะได้มีกำลังใจไปหาเลขแนวทางมาให้พี่น้องได้รับชม
ครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ คุณพ่อครับ
โชคดีมันหมานค่ะ
โชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ หมานหมานหมาน
เฮงปังๆ เนาะ
เออ
เฮงๆ ปังๆ ค่ะ
เออ
ครับ เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับผม
ค่ะ